สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลานลม Official นะครับ คลิปนี้มา บันทึกคลิปในช่องสลานลม Official นะครับ ก็จะได้อัปโหลดคลิปนะครับให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ จะได้ไปค้นหานะครับ เผื่อว่า มีธนบัตรที่ผ่านมือเข้ามานะครับ ก็จะได้สังเกตดูนะครับ เผื่อว่าเป็นแบบในคลิปนี้นะครับ สามารถขายได้จริงนะครับ อย่าเอาไปใช้นะครับ เอามาขายดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบบไหนที่ขายได้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีนะครับก็ ติดต่อได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผม ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ หรือว่าท้ายคลิปดูวิธีการแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วก็ท้ายคลิปดูคลิปวิดีโอการแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงแบงค์ร้อยแบบนี้นะครับ หลายๆท่านคงจะเคยผ่านหูไม่ใช่ผ่านหู เคยผ่านตามาบ้างนะครับ <laughs> ก็เป็นแบงค์ร้อยรุ่นพระเจ้าตากนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปรับซื้อไป ทางช่องสลานลม Coin Channel นะครับทำคลิปรับซื้อไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ มีพบเจอจริงๆนะครับ ส่งมาขายนะครับ <coughs> ส่งมาขายจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลักษณะพิเศษเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่แบบธรรมดาแน่นอนนะครับ ราคารับซื้อ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ เก่าๆ 1,000 บาท ถ้าเกิดว่าใหม่ๆไม่ผ่านใช้ซื้อใบละ 2,000 เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แบบนี้นะครับคือแบบปกตินะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เป็นแบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังเป็นรูปพระเจ้าตากนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ข้อ1นะครับเป็นรูปพระเจ้าตากด้านหลังนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วรายละเอียดจะอยู่ด้านหน้านะครับ เห็นอะไรไหมครับ พอสังเกตเห็นไหมครับว่ามันแปลกตรงไหนนะครับ หลายๆท่านคงจะเห็นนะครับ เป็นหมวด 1S 1 พหรือว่าหมวด 1S นะครับ ใช่ครับ อันนี้คือจุดที่2นะครับที่ผมให้สังเกตนะครับ จุดที่2ก็คือจะต้องเป็น 1S นะครับ 1S แบบนี้นะครับ อันนี้จุดที่2นะครับ จุดที่3นะครับ ให้มาดูลายเซ็นนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นลายเซ็นนี้เท่านั้นนะครับ2ลายเซ็นนี้นะครับ ถ้าใครมี2ลายเซ็นนี้นะครับ ขายได้ผมรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ เป็นรุ่นนี้ อันดับที่2 1S นะครับ 1S นะครับ และก็จุดที่3นะครับเป็นลายเซ็นนะครับ2ลายเซ็นนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องลายเซ็นนะครับ ก็ ลายเซ็นแรกนะครับจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ลายเซ็นที่2ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ลายเซ็นรัฐมนตรีคลังนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือชัดๆให้ดูดีกว่านะครับ จะต้องเป็นอภิศักดิ์นะครับ ตันติวรวงศ์ นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นแล้วก็ผมวงไว้ให้ดูนะครับ ต้องเป็นลายเซ็นนี้นะครับ ลายเซ็น รัฐมนตรีคลังนะครับ อภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ส่วนลายเซ็นที่2นะครับเป็นลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะต้องเป็นประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับย้ำนะครับว่าเป็น2ลายเซ็นนี้เท่านั้นถ้าเพื่อนๆส่งแบบว่า ด้านหลังแบบนี้แล้วก็หมวด S มาให้ผมดูแต่ว่าลายเซ็นไม่ใช่อันนั้นคือยังไม่ได้ซื้อนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ดูที่ลายเซ็นด้วยนะครับ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าหาง่าย ธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็คือ ถ้าของที่มันหาง่ายจะไม่มีราคาสูงนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้นิดนึงนะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับก็ค่อนข้างจะหายากนะครับถึงมีราคาสูงถึงใบละ 2,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้ 2,000 บาททุกใบนะครับก็คือมันก็ไม่ใช่นะครับก็คือ ใบธนบัตร100 บาทแบบปกติ ก็ยังราคา100 บาทนะครับแต่ว่ารุ่นนี้พิเศษนะครับตามที่ผมบอกนะครับก็คือ ด้านหลังรุ่นนี้ 1S นะครับแล้วก็ ลายเซ็นนะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับลายเซ็นแรกนะครับ นี่นะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์นะครับส่วนลายเซ็นที่2ประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับต้อง2ลายเซ็นนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถึงจะ ได้ 2,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าสภาพใหม่ๆแบบเนี้ย 2,000 ถ้าเกิดว่าเก่าๆนะครับก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับก็คือไม่ขาดทุน แน่นอนนะครับไม่เสียเวลาในการสังเกตดูแน่นอนนะครับถ้าเจอแล้วมันคุ้มค่านะครับอันนี้ก็คือเป็น FC จากกรุงเทพมหานครนะครับส่งมาขายนะครับรับเงินไปแล้วนะครับอันนี้รับเงินไปแล้วนะครับก็คือ ตรวจเช็คตรวจสอบเรียบร้อยนะครับทุกอย่างตรงตามที่ตกลงกันตามที่ประกาศรับซื้อรับเงินไปจริงๆนะครับก็ลองไปสังเกตดูนะครับสำหรับแบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับของช่องสลาลม Official นะครับสลาลม Official นะครับเป็นช่องเครือข่ายของสลาลม Coin Channel คือเหมือนกันนะครับไม่ใช่บริษัทช่อง 1 ช่อง 2 นั่นเองนะครับสลาลมก็คือช่อง1สลาลม Official ก็คือช่องที่2นะครับเป็นช่องที่แบบเพิ่มการเข้าถึงนะครับให้มากยิ่งขึ้น เพื่อ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นช่องสำรองกรณีช่องหลักมีปัญหานะครับก็ผมก็ทำไว้2ช่องนะครับจะได้ไม่ขาดการติดต่อจะได้ไม่ขาดการแบบส่งข่าวสื่อสารให้กับสมาชิก FC ได้รับทราบกันนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ LINE ID ที่ผมขึ้นไว้นะครับก็เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยวดูวิธีการเพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอาข้อมูลมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับ วิธีการนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับเดี๋ยวรับชมกันได้เลยนะครับ ลองไปรับชมกันดูครับ